สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตรถที่มีอยู่ให้พี่น้องได้ชมนะครับ ก็มีด้วยกัน 4 คันนะครับ สตาร์ทมือ 2 คัน สตาร์ทเท้า 2 คันนะครับ ภาษีเต็ม 3 คัน ภาษีขาด 1 คันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมไปแต่ละคันนะครับ เผื่อว่าท่านที่ยังไม่ได้เคยชมเพิ่งเข้ามาชมครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไปแต่ละคันละคันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สกูปปี้ไอปี 2020 นะครับ เป็นตัวปีใหม่ๆนี่นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบ ภาษี 69 นะครับ เป็นรถบ้านๆ รถเดิมๆ รถเครื่องไม่เคยแกะนะครับ ชุดสีแท้ติดรถเครื่องไม่เคยแกะ ภาษีเต็มเล่มโอนเอกสารครบนะครับ รับประกันการโอน 100% นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันนะครับ สกูปปี้ตัวนี้เป็นตัว LED นะครับ ล้อเดิม ล้อแท้ แล้วก็ระบบไฟก็ใช้ได้ครบ เข็มไมล์ก็ขึ้นปกตินะครับ ระบบไฟทุกอย่างขึ้นปกตินะครับ ทุกอย่างก็เป็นรถเดิมๆนะครับ ล้อเดิมดิสเบรกหน้าหลังดำเบรกหน้าหลังใช้งานได้ปกตินะครับ เบาะก็ล็อกได้นะครับ ตัวชาร์จแบตโทรศัพท์ก็มีนะครับ เครื่องไม่เคยแกะสตาร์ทได้ทั้งมือทั้งเท้ารถยังไม่เคยซ่อมนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง รีวิวน้ำไม่อาบสักคันนะครับ รีวิวตามสภาพเลยนะครับ ตามสภาพตามการใช้งานตามที่เห็นเลยนะครับ พี่น้องเบาะก็ล็อกได้นะครับ เบาะก็ล็อกได้อยู่เบาะก็ไม่หักนะครับสกูปปี้ LED ปี 2020 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ตัวหลังจากตัวนี้แล้วมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ หลังตัวนี้แต่ว่าก็เป็นปี 20 เช่นกันนะครับ แต่ว่าคนละตัวนะครับ ตัวนี้สมมติว่าตัวนี้เป็นท้ายๆปีอีกตัวหนึ่งก็เป็นปลายปีอย่างนี้แหละครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไมล์แท้แค่ 34,000 นะครับ รถใช้งานได้ปกติระบบต่างๆ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องเงียบๆนิ่มๆเลยนะครับ เครื่องดีคลัตช์ดีไม่ลื่นไม่หอนไม่ควันนะครับ ระบบต่างๆใช้งานได้ครบทุกระบบนะครับ ไฟต่ำไฟสูงก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องเงียบๆนิ่มๆนะครับ ใครหาให้ลูกหลานไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมย์นะครับสกูปปี้ไอ ปี 2020 คันนี้ราคา 29,000 นะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0612812594 นะครับ ใกล้ไกลส่งได้ทั่วไทย มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะ เบาะก็เปิดตรงนี้ครับ ครับ คือเปิดเบาะได้แล้วนะครับ ล็อกแล้วนะครับ ถ้าเราถอดกุญแจออกมันก็ไม่สามารถเปิดเบาะได้นะครับ แท้ทั้งคันนะครับ ทุกอย่างครับผม คันต่อไปนะครับ สตาร์ทได้ทั้งมือทั้งเท้านะครับคันนี้ คันต่อมาครับ เป็นเวฟร้อย เป็นเวฟร้อยท้ายมนตัวทนตัวประหยัดนะครับ เป็นรถปีพศ 2547 เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้ก็สตาร์ทได้ทั้งมือทั้งเท้าเช่นกันนะครับ รถเดิมๆเครื่องเดิมท่อเดิมกรองเดิมคาบูเดิมนะครับ รถทรงเดิมๆนะครับ แต่ว่าก็เก็บงานใหม่บางรายการนะครับ เผื่อว่าจะได้ให้รถสมบูรณ์แบบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พี่น้องภาพโดยรวมๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะครับ วงล้อเดิมล้อแท้นะครับ แต่ว่าซี่ขึ้นใหม่นะครับ เครื่องแห้งๆไม่เยิ้มไม่ซึม3จุดไม่เชื่อมนะครับ ล้อหลังก็แท้วงล้อนะครับ ที่ลวดขึ้นใหม่นะครับ ขาเกียร์ก็ไม่เชื่อมนะครับ เครื่องแห้งๆกองเดิมคาบูเดิมนะครับ เบาะก็ล็อกได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ กดแชร์โดนโหด ระบบไฟก็ <coughs> ใช้ได้ปกตินะครับ เครื่องดีแบตมีแต่ดังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เครื่องเงียบๆ นิ่มๆ เลยนะครับพี่น้อง ไฟหน้าไฟท้ายก็ใช้งานได้ปกติครับ เครื่องดีนะครับ ไม่ลื่นไม่หอนไม่ควัน เรียบร้อยท้ายมนตัวทนตัวประหยัดคันนี้ วันนี้มาลงขายที่ขอขายราคาที่ 16,500 นะครับ วันก่อนนี้ขายไป 16,900 นี้ลดมาราคาขายเลยนะครับ จะขายราคา 16,500 นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เวฟ 100 ปี 47 นะครับ คันต่อมานะครับ เป็นเวฟ 100 ยูบ็อกนะครับ เป็นเวฟ 100 ตัวสุดท้ายนะครับ หลังจากตัวนี้แล้วก็เป็นหัวฉีดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เวฟ 100 คันนี้เป็นเวฟ 100 ปี 49 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด เป็นรถปี 49 เอกสารเล่มชุดโอนครบเครื่องดี แล้วก็ภาษี 68 นะครับ ชุดสีแท้ติดรถเบาะล็อกได้ ยูบ็อกไม่หักนะครับ ระบบไฟเลี้ยวไฟเบรกแตรใช้ได้นะครับ สามจุดไม่เชื่อม เข็มไมล์ขึ้น เกจน้ำมันขึ้น ไฟเกียร์ขึ้นทุกเกียร์นะครับ ดิสเบรกหน้าใช้งานได้ปกตินะครับ สามจุดไม่เชื่อมนะครับ เบรกหลังก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ตามนี้นะครับพี่น้อง ครับ เบาะก็ล็อกได้นะครับ สัญลักษณ์ก็อยู่ครบนะครับ ภาษี 68 ใช้งานยาวๆ เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เป็นรถพร้อมใช้งานอีกคันหนึ่งนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เครื่องดีนะครับ ใช้งานได้ปกติไม่ลื่นไม่หอนไม่ควันนะครับ เวฟ 100 ท้ายแหลม คันนี้ราคา 14,900 นะครับ รถเครื่องเดิมกรองเดิมคาบูเดิมนะครับ โอ้ ลืมถ่ายเครื่องให้ชม ชุดสีแท้ติดรถนะครับ เครื่องก็แห้งๆ ไม่เยิ้มไม่ซึมครับผม เครื่องเดิมกรองเดิมคาบูเดิมนะครับ เป็นรถเดิมๆ นะครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ เวฟ 100 ยูบอก เวฟ 100 ท้ายแหลมปี 49 ราคา 14,900 นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามคุยได้นะครับ คันต่อมานะครับ เป็นเวฟ 125 นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบ เครื่องดี ภาษี 68 ระบบต่างๆ ใช้งานได้ครบ ชุดสีแท้ติดรถนะครับ ถ้าใครจะให้โอนให้ทางร้านเราก็โอนให้ได้นะครับ ชุดสีแท้ติดรถ ยูบอกไม่หัก เบาะก็ล็อกได้ สามจุดไม่เชื่อมนะครับ เก็บไมล์ ไฟเลี้ยว ไฟเบรกแตรใช้ได้นะครับ ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟเลี้ยว ใช้งานได้ปกตินะครับ วันนี้ทุกคันรีวิวน้ำไม่อาบนะครับพี่น้อง รีวิวน้ำไม่อาบสักคันนะครับ ครับ ยูบอกไม่หักนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ครับ ก็ล็อกได้นะครับ ไฟเลี้ยวใช้ได้ปกติ เข็มไมล์ขึ้นปกติ เข็มน้ำมันขึ้นปกติ ไฟเกียร์ขึ้นทุกเกียร์นะครับ เครื่องดี แบตมีแตรดังนะครับ เอ๊ะ ผมให้ชมหรือยังวะ เบรกหน้าหลังใช้งานได้ปกตินะครับ สามจุดไม่เชื่อมนะครับ แกนเกียร์ แกนสเตอร์ แกนสตาร์ทไม่เชื่อมนะครับ โอ้ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์นะครับ เครื่องเงียบๆ นิ่มๆ เป็นรถพร้อมใช้งานอีกคันหนึ่งนะครับ ไฟเกียร์ 1 เกียร์ 2 ไฟเลี้ยวต่างๆ อะไรขึ้นครบหมดนะครับ เครื่องเงียบๆ นิ่มๆ นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ไฟต่ำไฟสูงใช้งานได้ปิดได้นะครับ ไฟต่ำไฟสูงปิดนะครับ เป็นรถบ้านๆ เดิมๆ เครื่องแห้งๆ นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ รถทุกคันนะครับ รถทุกคันรับประกันการโอน 100% นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ คุยได้ที่เบอร์ 0612812594 นะครับ สำหรับพี่น้องที่อยู่ไกลนะครับ เรามีรถตู้ทึบไปส่งถึงหน้าบ้าน บริการถึงหน้าเรือน แล้วก็มีเก็บเงินปลายทาง แล้วก็มีบริการซื้อขายแลกเทิร์นด้วยนะครับ อ้าว ลืมบอกราคา เรียบร้อย 25 ราคา 16,900 นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็คุยได้นะครับ แถวอีสานบ้านเฮานะครับ ผมไปส่งเองนะครับ ไปส่งฮอดหน้าบ้าน บริการฮอดหน้าเฮือนคือกันนะครับผม แล้วก็บ่ต้องมัดจำนะครับ แถวอีสานบ้านเฮา ผมไปส่งให้เลยนะครับ ว่าแต่พี่น้องโทรมาแจ้งเจตนา แจ้งความประสงค์นะครับ ผมก็จะออกไปส่งให้นะครับ ไกลๆ กะไปได้เมิดนะครับ พี่น้อง ช่วงนี้ว่างอยู่นะครับ พี่น้องมักคันใดสนใจคันใดก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์นะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0612812594 นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิได้ลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ มื้อใหม่วันหน้าจึงสิหารถมาอัปเดตให้พี่ให้น้องชมนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังมาโดยตลอดนะครับผม ก็สวัสดีครับผม